สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ ก็ ผมก็พยายามนะพยายามหาพระทุกวันนะครับบางวันก็ได้เยอะบางวันก็ได้น้อย นะครับแล้วแต่วัน นะครับแต่อย่างไรแล้วก็ ถ้าได้เยอะได้น้อยยังไงก็จะพยายามนะจะพยายามมาถ่ายคลิป นะครับจะพยายามมาถ่ายคลิปมา ได้พูดได้คุยกันนะครับ แต่ถ้าวันไหนไม่ได้มาจริงก็แสดงว่าติดภารกิจอะไรประมาณนี้ สองก็คือ หาพระไม่ได้เลย นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะนะครับไม่เป็นไรในการ ดูพระในการเล่นพระ นะครับทุกอย่างนะครับ มันเป็นสิ่งที่จังหวะ และโอกาส นะครับ ก็บางทีหาแทบตายก็หาไม่ได้ นะครับเผอิญไปเจออะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ ไปเจอในสิ่งที่เรากำลังหาอยู่บางทีก็ได้มาง่ายๆก็มี นะครับบางทีก็ได้มาง่ายๆก็มีบางอย่างก็กว่าจะหาได้โอ้อย่างยากนะครับ ก็เลยทำให้บางท่านนะครับค่อนข้างที่จะหวงแหนพระบางอย่าง นะครับ บอกโอ้กว่าจะเจอหามาตั้งนานอะไรประมาณนี้ นะครับท่านไหนหาเจอก็โชคดีนะฮะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ท่านใดยังหาไม่เจอก็ต้องสู้ต่อไป นะครับ เราก็อยู่กับความหวังนี่แหละฮะนะครับ อ่ะไหนมาดูกันเนาะนะครับมาดูกัน ว่าพระ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ได้มาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ได้มาไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับแต่ก็พอได้มาถ่ายคลิปพอได้มาพูดคุยกัน อ่ะ <coughs> วันนี้ก็ได้ ผมไปได้งาน ตลับเงินนะครับที่เขาชอบไปชุบทองอ่ะ นะครับวันนี้แกเหลืออีกใบหนึ่ง ไม่ใช่แกเหลืออีกใบหนึ่งหรอกแกให้มาอีกใบหนึ่งนะครับวันนั้นผมได้มาหลายชิ้นอยู่นะได้มาหลายชิ้นอยู่ นะครับนี่ก็เอาไป เขาเอาไปให้ ทางพวกช่างเขาล้างออกให้นะครับถ้ายังไม่ล้างนี่จะยัง ไม่ออกนะครับอันนี้เขาไปล้างออกมาให้นะ ค่าล้างไม่ได้ถูกนะฮะค่าล้างคิดเป็นร้อยเหมือนกันนะ <laughs> นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับ คือบางทีเราความชอบแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับบางทีเขาก็ใส่เงินไปแล้วมันดำนะครับใส่เงินแล้วมันดำพอใส่แล้วดำรู้สึกว่าขี้เกียจล้างขี้เกียจขัดนะครับบางท่านก็เอาไปชุบทองบ้างนะครับชุบทองขาวบ้างนะครับ เนาะพอไปชุบมานะครับความใสก็เกิดพอความใสเกิดนะครับใสก็ไม่ดำนะครับ นะผมว่าก็ดีเหมือนกันนะก็ดีเหมือนกัน นะครับเพราะใส่แล้วก็ไม่ดำ นะครับบางท่านนี่ก็ใส่เงินส่วนใหญ่ผมใช้คำว่าส่วนใหญ่นะครับเวลาที่เราใส่เงินเนี่ยจะดำเพราะว่า เงินเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่จะเหงื่อเข้ม นะครับหาเหงื่อเปรี้ยวนี่ก็จะมีน้อยหน่อยแต่ก็ถามว่ามีไม่มีบางท่านใส่เงินแล้วสีสุกเลยไหมฮะ สีใสวาวอะไรก็มีนะครับเหงื่อเขาเปรี้ยว นะครับส่วนใหญ่จะเหงื่อเค็มพอเหงื่อเค็มใส่ก็จะดำ นะครับพอดำก็ บางท่านขี้เกียจล้างแต่ไม่ยากนะฮะไม่ยากนะครับวิธีเช็ดเงินล้างเงินก็ ถ้าเราอยากให้ดูคลาสสิกคลาสสิกหน่อยก็ยางลบนะครับลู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 บก้อนละ5 บาท10 บาทนี่แหละครับนะครับลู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 บ นะครับก็ใสนะครับถ้ามีเวลาหน่อยก็ ยาสีฟันนะครับยาสีฟันล้างนะครับแกะผ้าออกแล้วก็ล้างหรือถ้าองค์ไหนเลี่ยมมาถ้าคิดว่าเลี่ยมดีนะไม่เข้าก็ล้างเลยฮะ นะครับแต่ถ้าไม่ กลัวว่าจะน้ำเข้าได้หรือเปล่านี่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับต้องระวังนิดนึงบางทีเลี่ยมมานานแล้วพลาสติกเปิดอย่างนี้ก็มี นะครับฉะนั้นก็ต้องดูนิดนึงนะดูนิดนึง นะครับตลับอย่างนี้นี่พวกนี้เป็นงานแกะมือสวยมากเลยนะสวยมากเลย นะครับองค์ข้างในเป็นชินราช นะครับองค์ข้างในเป็นพระพุทธชินราชนะครับชินราชอินโดจีนเนี่ยนะฮะ นะครับ2485เนี่ย ผมเคยเล่า เดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ วันหลังผมจะมาเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับการสร้างผมไม่แน่ใจว่าผมเคยเล่าไปหรือยัง นะครับเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟัง นะครับแต่ผมจะพูดฟังคร่าวๆฮะ นะครับบางท่านก็ถามว่าทำไมชินราชนะครับไม่ไป ปลุกเสกที่ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ทำไมปลุกเสกที่วัดสุทัศน์ นะฮะก็เนื่องจากว่าณ ตอนนั้นนะครับณตอนนั้นเกิด เกี่ยวกับเกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับสงครามนะครับทำให้การขนย้ายอะไรหลายๆอย่างนะครับลำบาก นะครับก็เลย ทำการปลุกเสกที่วัดสุทัศน์เลยนะครับ เนาะ นะครับก็เลยทำการปลุกเสกที่วัดสุทัศน์เลย นะครับก็เลยเป็นชีล่าอินโดจีนนะครับ2485ออกวัดสุทัศน์ นะครับนี่ผมสรุปให้ฟังย่อๆประมาณนี้เดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่าลึกๆให้ฟัง นะครับวันหลังผมจะมาเล่าลึกๆให้ฟังนะครับเกี่ยวกับชินล่าอินโดจีนนะครับทำไมต้อง สร้างตรงนั้นสร้างตรงนี้เนื้อหามวลสารอะไรเป็นยังไงบ้างเกจิปลุกเสกอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวคลิปต่อไปไม่ใช่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปต่อไปมาเล่าให้ฟัง นะครับชินราชอินโดจีนก็มีหลายพิมพ์นะฮะมีหลายพิมพ์นะครับพิมพ์สังกติยาวสังกติสั้นพิมพ์ต้อพิมพ์หน้านางพิมพ์โอ้เยอะแยะนะครับมีหลายพิมพ์มากเขาก็จะจำแนกจำกัดกันไป กำหนดกันไปหลายๆอย่าง นะครับราคาเล่นหาก็เล่นกันมีราคาเล่นกันแพงอยู่ นะครับ ชินราชก็เด่นทางไหนโอสายเหนียวคงกระพัน นะครับ ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วฮะเมตตามหานิยมโชคลาภนะครับสุดยอดสร้างก็จุดประสงค์ในการหลักช่วงนั้นก็เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนี่แหละครับ นะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะ นะครับก็ให้กับผู้ที่ มีพระเครื่องนะครับเอาไว้เกี่ยวกับเป็นขวัญกำลังใจนี่แหละพอดีเป็นยุคสงครามพอดีเลย นะครับช่วงนั้นนะองค์นี้ก็ชินได้อินโดจีนแล้วก็มาพร้อมตลับเงินหนาๆเลย ตลับเงินหนาจริงนะครับหนาปักเลย นะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อมุ้ย นะครับหลวงพ่อมุ้ยรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยฮะหล่อโบราณนะครับพวกเนื้อตะกั่วหลวงพ่อมุ้ยดอนไร่สุพรรณบุรี นะครับพ่อมุ้ยนี่ท่านก็เป็นเกจิที่ เก่ง วัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะครับมีราคาค่อนข้างที่จะมาก นะครับโอ้เล่นกัน ไม่ธรรมดา นะครับพระหลวงพ่อมุ้ยนี่ก็มีราคาถือว่า แพงพอสมควร นะครับที่สร้างเกี่ยวกับที่เป็นเนื้อตะกั่วเนี่ย นะครับก็ มีหลายพิมพ์เหมือนกันนะพวกเนื้อตะกั่วเนื้อชินอะไรพวกนี้ นะครับ แต่นี้ผมได้พิมพ์รูปหล่อมานะครับผมเลยเอามาให้ดูองค์นี้เป็นงานเลี่ยมเงิน นะครับองค์นี้เป็นงานเลี่ยมเงิน นะฮะ เห็นเลี่ยมเงินอย่างนี้นี่ <laughs> บางทีเอามานี่นะครับ ซื้อมาก็มีราคานะแต่เวลาออกตัวไม่ค่อยจะได้ราคาเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็เรื่องธรรมดานะครับในการเล่นพระ ก็อยู่ที่ความชอบ นะครับว่าเราชอบหรือเปล่าราคาเราสู้ขนาดไหนหลวงพ่อมุ้ยดอนไร่นะฮะหลวงพ่อมุ้ยดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ องค์นี้เป็นผมได้มาพร้อมกล่องนี้นะผมได้พร้อมกล่องนี้ นะครับ หลวงพ่อมุ่น หลวงพ่อมุ่นนะครับ วัดคลอง12นะครับจังหวัดปทุมธานี นะครับ นี่เราเขาเรียกว่าหลังยันตีนะฮะหลังยันตีนะครับ ท่านเป็นเกจิที่โด่งดังมาก นะครับท่านเป็นเกจิที่โด่งดังมากเลยนะ นะครับในยุค ในก่อนปี 2500 เนี่ย เนื่องจากว่าท่านเป็นทั้งหมอยาและก็ เป็นพระที่เกี่ยวกับด้านขมังเวทด้วยนะฮะ มีชื่อเสียงโด่งดังมากชาวบ้านให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก นะครับขนาดรูปหล่อของท่านนี่นะครับถูกชาวบ้านปิดทองจนไม่เห็นองค์พระแล้วนะครับ ก็ถือว่าชาวบ้านนับถือมากนะครับชาวบ้านนับถือมากหลวงพ่อม่นนะครับเป็นผู้สร้างตำนาน พระหนังควายเผือก นะครับไม่มีใครไม่รู้จักนะครับชื่อเสียงท่านนี่ค่อนข้างที่จะ ลือลั่นเลยล่ะ นะครับวัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะครับมีหลายๆอย่างนะครับพวกรูปหล่อก็มีพวก เนื้อผงก็มี นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่สร้างปีลึกด้วยนะฮะสร้างปีลึกด้วยนะครับ246กว่า นะครับ246กว่า นะครับหลวงพ่อม่นท่าน พอท่านได้บวชเนี่ยนะครับพอท่านได้บวชเป็นพระท่านก็เกิดความพูดง่ายเกิดความร่มเย็น ใน บวรพุทธศาสนานะครับ ท่านก็เลยจำพรรษาอยู่แบบ ไม่ยอมสึกนะครับไม่ยอมสึก นะครับเวลาแล้วท่านก็ชอบธุดงค์ท่านชอบธุดงค์เวลาธุดงค์ไปเวลาเจอ พระองค์อื่นเกจิองค์อื่นนะครับก็จะมีการแลกเปลี่ยนหาความรู้ ซึ่งกันและกันนะครับถ่ายทอดความรู้ให้กันและกัน นะครับก็เลยทำให้ท่านก็ได้วิชามาเยอะ นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ที่เขาเล่ากันมาเนี่ยท่านจะชอบธุดงค์ไปกับหลวงพ่อเหลือวัดเสาชะโงก หลวงพ่อเหลือนี่คงไม่มีใครรู้คงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับปลัดขิกหลวงพ่อเหลือ สุดยอด นะครับปลัดขิกอันดับหนึ่ง นะครับเขายกให้เป็นปลัดขิกอันดับหนึ่ง เลยก็ว่าได้ฮะของหลวงพ่อเหลือเสาชะโงกเนี่ย หลวงพ่อม่วนนี่ก็เป็นเกจิหนึ่งนะครับเป็นเกจิยุคเก่านะครับองค์นี้ผมก็ได้มาพร้อมกล่องนี้แหละนะครับเจ้าของเขาเขียนเอาไว้เรียบร้อย นะครับเจ้าของเขาเขียนเอาไว้เรียบร้อยฮะนะครับก็ใส่กล่องเดิมมาอย่างนี้นะครับก็สวยดี คือบางทีเราไปได้พระผมก็ไปได้พระมาจาก เซียนยุคเก่าอะไรประมาณนี้บางทีเขาก็ใส่เขียนอะไรของเขาไว้กันลืมกันอะไรประมาณนี้ครับ นะครับก็ดูขลังดีนะก็ดูขลังดีนะครับพวกกระดาษก็เก่าพวกกล่องก็เก่า นะบางท่านนี่อายุโอ้โห 70-80 ปีก็มีนะครับ <laughs> นี่เป็นหนุมานนะครับนี่เป็นไม้แกะ นะครับหนุมานไม้แกะ นะครับถ้าจับเข่าอย่างเงี้ยนะครับจับเข่าอย่างงี้ก็ตีทางพ่อสุนเนี่ย นะครับโอ้ผม หลวงพ่อสุนนี่ก็เป็นเกจิหนึ่งนะที่ ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยเล่าให้ฟังอย่างนะครับ หนุมานพ่อสุน นะครับ ถือว่าท่านชื่อเสียงโด่งดังมากเลยหลวงพ่อสุนสารกุล นะครับอันนี้เป็นเนื้อไม้อันนี้เป็นเนื้อไม้เก่านะครับหนุมานทำอะไรก็สำเร็จนะครับหนุมานทำอะไรก็สำเร็จ นะครับฉะนั้นนะครับ การที่เกจิหลายๆท่านนะครับ สร้างเป็นรูปหนุมานสร้างเป็นเครื่องรางเนี่ยนะครับก็บ่งบอกเลยฮะ ทำอะไรก็ไม่ต้องกลัวใครนะฮะ นะครับมีแต่ความสำเร็จ นะครับ มีแต่ความ โชคดี เมตตามหานิยม นะครับ ผมถึงบอกว่า เครื่องรางใส่เครื่องรางเนี่ยหนุมานเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าใช้ นะครับเป็นอะไรที่น่าใช้ นะครับขนาด ทศกัณฐ์ยังไม่กลัวเลย นะครับเนาะ ฉะนั้นก็เลยเอาตรงนี้มาเปรียบเทียบฮะทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จนะครับหนุมานนี่ อย่างนี้เป็นหนุมานไม้แกะนะครับหลวงพ่อสุนตีทางหลวงพ่อสุนสารกุล นะครับสวยเก่าดีนะครับสวยแล้วก็เก่าดี นะฮะ เหรียญพ่อคล้ายฮะเหรียญพ่อคล้ายนะครับเนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิล นะครับ ปี05นะครับพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับพ่อคล้ายนี่ไม่มีใครไม่รู้จักท่านแน่ๆนะครับถ้ามีชื่อเสียงที่โด่งดังมาก สายใต้นี่นะครับ อย่าว่าแต่สายใต้นะฮะนะครับทุกวันนี้โลกไปไกล นะครับอินเทอร์เน็ตนี่มีทุกที่ มีทุกคนนะครับฉะนั้นนะครับ หลวงพ่อคล้ายเป็นเกจิหนึ่งนะครับที่ ชาวบ้านนับถือค่อนข้างมากวัตถุมงคลของท่านนี่มีราคาค่อนข้างมากเหมือนกัน นะครับ เสียดายเหรียญนี้ห่วงหักหูหักไม่ใช่ห่วงหูนะครับหูหักผมเลยได้มาสภาพนี้ นะครับไม่เป็นไรนะครับสภาพนี้ก็สวยดีนะครับนี่เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับชุบนิกเกิลปี05นะครับเหรียญพ่อคล้าย นะครับนี่เป็นรูปถ่ายพ่อครูนะฮะได้รูปถ่ายพ่อครูมานะครับมาใบหนึ่ง นะครับ รูปถ่ายพ่อครูนี้ก็เป็นอะไรที่ หลวงพ่อคูณท่านเป็นพระนิรันตรายอันดับ2รองจากหลวงปู่ทวดนะครับฉะนั้นนะครับ หลวงพ่อคูณนี้ก็เป็นเกจิหนึ่งนะครับที่ น่าเขาเรียกว่าไงน่าใช้นะครับน่าหามาใช้น่าหามาติดตัวเหมือนกัน นะครับพระหลวงพ่อคูณนะครับพระหลวงพ่อคูณ องค์สุดท้ายนะครับหลวงปู่ทวด นะครับหลวงปู่ทวด หลังตัวหนังสือ นะครับพวกนี้ก็ หลังตัวหนังสือนี่ผมก็เคยเล่าให้ฟังนะครับมีหลายพิมพ์นะครับ ถ้าไม่ปี05ก็ปี08อยู่ประมาณนี้แหละพระนิรันตรายไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพานเราได้ นะครับความหมายของหลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะ อ่ะวันนี้ก็คงเท่านี้ นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปว่ากันใหม่ นะครับอย่างไรแล้วนะฮะผม ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผิดพลาดอย่างไรนะครับเซียนตัวใหญ่นะครับขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้นะ ครับ ผมฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไป นะฮะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง คลิปหน้าเจอกับผมใหม่ นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ